สินค้าเข้ามาแล้วนะครับกับเครื่องฉีดน้ำ3ระบบ Austin 400 บาร์ตัวท็อปนะครับตัวนี้เฟี้ยวมากเลยนะครับสามารถปรับแรงดันได้นะครับเรามาดูความแรงของตัวเครื่องกันก่อนเลยครับ Auto Stop ไม่กดปืนเครื่องจะตัดการทำงานปลายปืนถ้าหมุนก็เป็นน้ำกระจายนะครับ ตัวนี้เป็น400 บาร์นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆปรับแรงดันบาร์ลงนะฮะ เบาได้นะครับจะไปจิตฉีดพวกหม้อน้ำหรือว่าล้างแอร์ก็ได้นะครับผมนี่นะครับ จุดเปราะบางนะครับตามรังผึ้งหม้อน้ำนะครับฉีดผ่านๆก็เสียวได้นะครับไม่ต้องกลัวรังผึ้งแหกเลยนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็นระบบดูดน้ำจากถังนะครับระบบที่1ระบบที่2ก็คือต่อตรง คุณลูกค้าจะเอาสายยางเสียบเข้าตัวเครื่องก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับหรือดูดน้ำจากถังก็ได้ความสะดวกไม่ต้องหาสายยางยาวๆกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูระบบที่3กันครับของตัวนี้ ระบบที่3นะครับแค่เอาสายดูดน้ำมาใส่ในถังที่ผสมน้ำยาล้างรถแล้วก็ฉีดก็จะเป็นโฟมเลยนะครับ นี่นะครับสะดวกสบายมากเลยนะครับถ้าเกิดจะใช้น้ำเปล่านะครับแค่เอาไปจุ่มในถังน้ำเปล่าแล้วเดี๋ยวมันจะฉีดไล่โฟมออกก่อนครับ น้ำเปล่าก็มาแล้วนะครับแล้วในชุดเขามีกระป๋องพ่นโฟมให้นะครับถ้าขี้เกียจดูดโฟมก็เอาตัวนี้สวมก็จะฉีดโฟมได้เลยครับ นี่นะครับออปชั่นจัดเต็มครบชุดมากเลยนะครับตัวนี้มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวฉีดน้ำ Austin ตัวนี้นะครับ400 บาร์สามารถเบาแรงบาร์ได้นะครับใช้ในการฉีดทุกรูปแบบส่วนราคาสินค้านะครับอยู่ที่ 1,790 บาทส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านพร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับอยู่ที่ไหนทั่วไทยในป่าในเขาส่งให้หมดเลยนะครับราคานี้ส่งถึงหน้าบ้านเลยอุปกรณ์ในชุดก็จะมีสายอัดฉีดแถมให้เส้นหนึ่งนะครับกระป๋องพ่นโฟมข้อต่อสายดูดน้ำนะครับแล้วก็จะมีปืนให้อันหนึงแกนต่อ2อัน แกนต่อ2อันก็คือว่าคุณลูกค้าไปสวมท่อนหนึ่งก็จะเป็นปืนกลางนะครับหรือว่าจะสวม2ท่อนก็จะเป็นปืนยาวได้นะครับแล้วแต่การตามการใช้งานนะครับถ้าเป็นปืนยาวก็ดีนะครับเวลาฉีดก็ไม่ต้องก้มปวดหลังเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสนใจก็สั่งซื้อได้ครับชุดโปรโมชั่นราคาไม่แพงครับส่งฟรีเก็บปลายทาง